อยู่หางไฟว่ามันอยู่ด้วยป่าไหม นี่เด้โอ้ขาดไหม ปางวะ โอ้ไฟจวดเลย เออ เบ็ดเขียดหลายมือนี้ <laughs> เขียดหลาย โอ้ มันก็เหนียวนะ ถ้าดึงแบบนี้บ่ได้ ดึงเหนียว ดึงเหนียว ฮะ ลงใส่น้ำเลย นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จนได้จนได้ เห็นไหม เฮียเฮียเฮียเบิ่งเฮีย เฮีย ครับ ตัวละคร รับกระสีออกแล้ว ฮัลโหล ได้เฮีย เอามา ตีเฮียปอมมา ห่วยได้เด้มาขึ้น มาลักใส่เหมือนเจ้า มาลักใส่เพียงเบ็ด ใช่นี่แหละสาผม ว้าย งัดปอกคอเงี้ยมาขึ้น นี่แหละ ตัวสำแขน แอดเนี่ยปูเลยละ ใส่ครับนี่เด้หอยตอนนี้ เด้หอยตอนนี้ เด้เขียด เขียดอีโม่ เมื่อวานเนี่ย ห่วยไก่ตัวขามพุ่นก็ได้เด้นี่ ดึกไปไกล พาปลาบ่อนมาติดอาญาเลยได้ลงแท้เลย เฮ็ดหมุงยุ่งนั่นผมเหลือ ยามมาบ้านที่เหลือผมก็บ่เข้าบ้านเข้าบ้านมันบ่มีเน็ต
ผมไม่เห็นดิ
เงอะ ทู่บ่มีเน็ต
เฮ็ดคนกูเฮ็ดมุ้ยแล้วเลย
ฮะ
ไปท่วม
อะไรก็ ใกล้ถนนโพด
ฮะใกล้มันเป็นหยัง
โอ้หนูหู
A few moments later.
เจ้าเบิ่งปลาเขานี่ มันแล่นได้ตาหนูโอ้ซื่อเถอะ ทีจัดเนาะปะโอ้เป็นทีโพดปลาเลย แต่เกาอยู่ห่างไฟมันอืดด้วยปลาเลย นี่โอ้ขาดไหม ปลาวะ โอ้พระจวดเลย
ปลาจีนะ
เออ เบ็ดผมขาดไหม ปกคอยีนี่นี่ ป๊อดมึงดู
มันก็ตื่นแห้งกะตื่นแห้งสัตว์เลย
จังสิแล้ว โอ้ปาก
มันก็ตื่นแห้งพวกมันก็ขาดเลย
มันโมเมนเอ็นผมบ่ได้ขาดมาไงมันนั่นโอ้มึงดู เสียดายเลียว
ปลาจีรุ่นเลย
เปล่า
ที่มันถึงก็มันหลายตัวอยู่
โอ้ มึงดู พลาดได้ไงวะ เขียวมันคุ้มแล้ว
ที่กูบ่
ตัวนั่นแหละฮะ
กูบ่ดึงขึ้นกูบ่ดึงออก
โอ้ตัว โอ้มันกัดถึกสายอ่ะ โอ้แม่นอีเหลียผมบ่ได้ใส่อัน สายหนาวะ
สายก็บ่น่าขาดนะ โอ้สายน้อยพดขาดเลย
มัน เหนียวสายอ่ะมันเหนียวอยู่แต่ว่า ขันเขียวบ่คอบ่มันกัดปุ๊บเนี่ยขาดปัดแล้วเนี่ย มันเหนียวแต่ว่ามันนั่นน่ะโอ้เสียดายแต่ว่าคล้ายๆผมเอา25 ปอนด์วะ โอ้บ่น่าเชื่อแล้วปลาคอใหญ่เลยนี่ว้าโอ้ขาดว่ะ โอ้ใจหายว่ะทีนี้มันปลาติด
มันขาดแล้วมึงเสียมือเนาะ
โอ้
นั่นไงนี่ยังคงตื่นแห้งกว่านี้เยอะเลย
โอ้มันน่าเลยเครียดหลายมื้อนี้ <laughs> เครียดหลาย โอ้เงียติดปากไปน้ำบัดนี้
ทีมรถอะไรสายนะ ผมว่ายัง
เงือดไหลอ่ะ
สูบว่า
โอ้ตาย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  เซ็งเลยวะ
ผมไปบ้านน้องเปิด ไปตีรถว่าต้องคันเด็ก
ปาด
มึงซีอีกบ่
โอ้เสีย เงียผมเสียไปแล้ววะ
มึงซีอีกบ่คุยว่าเบิ่งน้ำ
ของดี สิ โอ้เสียดายปลาตัวนี้แล้วมันไปยังไงบัด
ทีนี้มันเบิ่งมันไปบ่
ตายกี่ดีเด้อเนี่ยมันไปถ้าเบิ่งมันสิร้อยล่างเลย
พอรู้ว่าตายดิ
โอ้ผมว่าน้ำหนักผมว่าปลาเป็นโลแล้วเนี่ยมั้ย
บ่ตายแล้ว
ตายแล้วเงี้ยขาปากคนนั้นเนาะ ก็ดีเนาะเหล็ก คันติดขอบปากมันอยู่คิดว่านี่ ผมสิเอาแหเดี๋ยวมันต้องมุดแถวๆนี้ผมเดี๋ยวแหลง
โอ้ยกูจะได้บ้างเดี๋ยวเขาเสียแล้ว
บ่คันมันติดเบ็ดมันไผจะจอดแถวๆนี้มันแหดึกเอาเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย มันติดเบ็ดมันไปไสบ่ได้ดอก เนี่ยไผจะจอดเนี่ยเอาแหมาเฮียมีแห7 ศอกปะ มันถือเบ็ดแล้วมันบ่จักคำอยู่ดอกเนี่ย
เนี่ยกูไม่ได้ว่านกูให้เพิ่น
โอ้ เจ้าคือบอกให้ผมเนี่ยวะ
มันไปคุ้มแล้วมันบ่อยาก
ห่วย แหเจ้าของบ้านป่าเจ้าของบ่ได้เด้ อ๋อ ผมไม่เครียดแล้วถึง โอ้ ขาดคามือไหม โอ้ ย้อนเจ้าแล้วสอนผมคุย โอ้เสียดายเดี๋ยววะ เสียง ผมว่าบ่แม่นผมว่ามันของอีหยังบ้างเนี่ยนะมัดตึกขึ้นมาโอ้ป่าตัวนี้วะ ป่าหลุด ป่าหลุดก็ป่าขาดไงเสมอ <laughs> เฮ้ย ใจให้ถึง หาใส่ได้เอ็นโหลดนะ เอ็นเก้าติดตะกร้อนะเอ้ยเอ็นเก้าติดหลอกนะบ่ได้เปลี่ยน เซ็งเลย ถ้าดึงแบบนี้บ่ได้ ถ้ากระชากขาด
มันนี่มันตะมันดูมันใส่ยังอยู่ โอ้ยบ่ขาดด้วยกันด้วยกัน
บ่ขาด ขาดดอก บึกสบายก็เล่นมาแล้ว เล่นปลากู เล่นปลาเราตายซั่นดอกเราสิบ่ให้บ่ ฮะ
อันนี้เป็นหากินนะผมมีหากินแล้วตัว ต้องหา
ลงใส่น้ำเลย ยังก็เว้ายังบ่ได้ยินจักอย่างเลย ไปยัง
ว่าแต่ละบ้านมึงเสีย
มาแต่บ้านไส บ่แล้วซื้อเอา Lazada นั่น ผมซื้อเอาวังปีใหม่เด้ผมมานอนน่ะ
เขาว่าสายลีดเขาก็ว่ามันว่า
มันอยู่สายอันพี่นะ พี่มันแล้วสายผ่าน สายผ้ามันเป็นสายผ้า
มันก็เห็นอีกแล้วเขาว่า
มัน เวลาผมใส่ <laughs> หรือมันวัดแห้งโพดบ่
โอ้ดึงแฮงโพดเดี๋ยวเบิ่ง
บ่หรือวันแห้งแล้วขาเอ็นขาดนั่นเด้อเรื่องของเรื่อง ไอ้ป่าปกติผมก็ดึง อันนั้นได้อยู่นะวะ เอาไหมรอบไหมเอามึง
ดึงสาวไฟสัน
ฮะ ที่จริงมันก็ได้ คือเก่าล่ะ จะเป็นหยังคือบ่เอาเอ็นอันนี้ซั่นเด้ โอ้ เอาดู
มันลงเขาดีๆพอ
ลงแจดินพุ่นละ เด้ไผจะจอดมันวานแม่นนั่น แต่ตัวนี้มัน เอ็นมันอันนั้น เอ็นมันตีเกลียว นะเอาอีกดู อิหยังคือฝืดวะ
โอ้โหตะกี้เป็นกบน้อยเด้อ
ฮะ
กบน้อยบ่เรียบน้ำดิ ไปบ่อยู่ด้วย
โอ้มาฮอดนี่แหมกึกได้ไหม บ่มาฮอดปุ๊บมันก็ ตึกนะมันตึกมือแล้วบัดนี้เอา
A few moments later.
นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จนได้จนได้ ไหม เฮียเฮียเฮียเอาเบิ่งเฮีย เฮีย เฮีย เอาเบิ่งเอาเบิ่ง จนได้จนได้จนได้ ยกเอ้ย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 ของ เอออยู่บ่ไปไสดอก เฮ้ยเฮ้ยน้ำ โอ้หาวพังวะ โอ้หัวพัง เอ้ยอันนี้มันหยังคือมาไว้จั่งซี้น้อเนาะ <laughs> ลวดน้ำลวดนี่ไหม ฮะ เดี๋ยวก่อน โอ้ลวดอันนี้อุปสรรคผมอีเดียว ลวดอันนี้แหมลวดงัวนี่แหมมันของเบ็ดผมพันอุ้มเลยบัดนี้ ปลาติด เอาเบิ่งเอาเบิ่ง โอ้แต่สั่งดื้อไป ดิ้นบ่หลุดเลยแหละ โดดไวเลย บ่นี่อยู่ข้างน้ำนะ มันของ ลวดนี่ไหม เห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ นี่ น้ำหนักตัวที่มันหลุดมั่วแบบนี้ เออ โอ้ ตัวนั้นกึกเนาะ
เอาถึงก็เลยกูว่าปากมัน
เห็นบ่ ฮะ
ปากมัน
ปากมัน
ปากมันยกขึ้นรู้มันถือว่าบนไหนถือว่ามันจังไหน
โอ้มันขับเต็มเยียงแล้วเนาะนี่ไหม เห็นบ่ล่ะเบ็ด 3ตัวเนาะ
มีจาก มีจากหมัด
เบ็ด3 เยียงเนาะ
มันครับ มันครับจากหมัด
มันก็ขาบปากเดียวนะ เต็ม3เยียงเนี่ยครับ บอกแล้วก็ดีเนี่ยผมหากิน เสี้ยนก็ดีนี่ครับ
ตัดที่มัน
บ่เลี้ยวตัดเลย
ตัดสายเจ้
บ่เลี้ยว โอ้ผมเทียบก็ดีแล้ว ถามเขาว่ากันจันเปี้ยรถ ผู้เดียวเนี่ยว่ามันนั่น เปี้ยบักแอบสิ
ก็บอกครูมาใส่เลย
โอ้ยขันติด ไปว่าเป็นเรื่อง โอ้โดดงามเลยเมื่อกี้นี่โดดสะบัดปั๊บปั๊บเลย
มันบ่
เนี่ยเจ้าเบิ้ง คันตัวนั้นมันติดไปเลยมันติดจังจ้ะ
บ่ตายหรอก
โอ้มันจะไปยังไงติดสามอย่างจะมากินยังไง
เสียมากวิทย์ กินยังอยู่
นี่เมีย เจ้าเบิ้งติดอาญาเจ้าว่ามันสิไปยังไง พูด แล้วติดจังสิจะไปกินมันสิกินจังไหนเจ้ามันติดทั้งใต้น้ำ หัว
ตัวนั้นสายมันขาดหรอกกัน
โอ้ยประมาณสายขาดผมติดปากปลาไปแล้ว
บ่ตัวนั้นน่ะ
ครับ
มันดึงแห้งมันสายขาด
สายขาดน้ำเหลือแต่ว่าเบ็ดติดปากไปแล้ว
ถ้าปลาตัวสีใหญ่อยู่
อ๋อเจ้าก็เห็นไผ่จวดด้วยมันดิ
ใหญ่กว่านี้มันไผ
โอ้ไผ่จวดปลาเป็นโลแล้ว อันนี้ปลาน้อยเนี่ย
ปลาน้อยก็
อันนี้มันดิ้นบ่หลุดไงอันนั้นมันขาดก่อนบ้องสั้นนี่ เห็นมันกระโดดตามเลยเลย ปะ
กูย่านเริ่มหงายขึ้นด้วย
ยัง
ปลากูย่านเป็นลูกถึงไง
มันโลกติดเบ็ดนี่เลยรถ
มันคือแดง บ่ต่อไปหรอกเนี่ยมันเป็นโรคคือปลาอยู่
หรือมันตัวนี้ว่าติดเบ็ดตัวแรกไหม
บ่ เอา
นี่บอกแล้วบอกแล้ว
ที่หน่อยบ่รู้ป่า
เอียนฮะ
กินน้ำกินปลาน้อย
เอายิงไปแล้ว เนี่ย ผมสั่งมันของเลย มูสันคอนเสียนนั่นบ่ คอน เขาแพงป่าเขาเสียน เขาติด เขาแพงป่าเขาเสียน เอาเสียขึงบ่ เขาเสียขึงเสียขึงไว้ซุ้มตีปลอม ตีลงไปก็ติดเสียปั๊บเดือของปั๊บเลย ไปว่าเป็นเลย ตัดสายทิมซิ ฮะ สาธารณะเนี่ย น้ำบ่อเนี่ยอ่างเนี่ยฮะ บ่มีเวลาขันบ่มีหม่องจอดรถผมก็ตกอะตกบ่อ เพราะมัน ฮะ อะไรก็ โฮมละเดี๋ยวผมสิ เปลี่ยนเหยื่อมัน โชว์เต็มที่เลยเหมือนโชว์เจ้า
เหี้ยมันไม่ค่อยกินไปกิน
บัดนี้สิเอาผิวน้ำแล้วบัดนี้
เหี้ยปลอมไหม เหี้ยผมเหี้ย เหี้ย
ถ้าเบิ่งมัน
ยังจะขาดเลย เนี่ยเขาเงินเขาไปซื้อเขามีแต่เงี้ยนั่นเด้
ยัง
เงี้ยกบน้อย
กบน้อยมันผิวน้ำ อันนี้
กินพอเงี้ย
อันนี้ดำน้ำดิ มุดน้ำอย่างเดียวนะ นี่คือ แต่ก่อนน่ะผมบ่ตีเหยื่อปลอมเพราะว่า ของผมทิ้งไว้บ้านเบิด ผมบ่ได้เอาไปนำ เพราะว่าไปอยู่กรุงเทพบ่มีหม่องหาหม่องซิดบ่มีหมู่หยังซี้นะ
วันเสาร์
มันขี้คร้าน หยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ลางเทื่อก็ได้หยุดลางเทื่อบ่ได้หยุด มีงานก็เฮ็ด ส่วนมากมีแต่งานจนผมได้ลากลับบ้านนี่ บ่ได้หยุดอะไรก็ได้
มันนั่นบ่มันนั่น
ยัง
โอ้ย คันบ่หยุดก็เฮ็ดงานเถอะ
ครับ
อะไรเงิน
ครับ
ค่าหยุดก็
ลางเทื่อมันก็อยากหยุดเด้อ
ก็แม่นล่ะเฮ็ดอยู่บ่ได้นั่นเนาะ อยู่บ้านเฮาอยากหยุดเด้อ
เฮ็ดซุอาทิตย์เฮ็ดซุอาทิตย์หลายมันก็บ่ไหวเด้คนน่ะมันต้องพักผ่อนเด้ อันนี้แบบเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ห่วย มันขี้ร้ายกัน
หยุดมื้อนึงก็ดี
เออบ่หยุดมื้อนึงก็หยุดมื้อนึงก็ดีบ่แม่นว่าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์โอ้ตายเด้คนน่ะบ่มีเวลา บ่ไหวเด้อแบบนี้วะ
งานแล้ว
เอาสรุปสิหนาวสิฮ้อน
โอ้โห
เจ้าก็นั่งกัน
บ่คือฮ้อน
เออ แหมเครื่องห่มแหมเจ้าก็นั่งเป็นแหม นั่นแหมห่มแหม เจ้าก็นั่งเป็นเครื่องห่ม กองเชียร์ครับ บักผู้มันเล่นอยู่บ่ TikTok ฮะ
โอ้ยมันเล่นทุกเกมมัน
โอ้ยให้มันติดหลายเกมใส่มันเศร้าเนี่ย เดี๋ยวเจ้า
เนี่ยผมเป็นจะพูด พูดมาเขาต้องกินด้วยสิ
อย่าไปจับเลยมันนั่นเด้กินอย่าไปลูบมันเด้อมันติดมือเบ็ดมือเจ้า อย่าไปลูบ
มาก็ไม่ติ
เออนั่นแหละ
หมากวะนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขาปุ๊บมันก็ให้มันอมปุ๊บมันก็วัดเออตัวเนี้ยต้องวัด แต่กระดีเมื่อกี้มันเบ็ดคมเบ็ดมันปักหมดมันบ่ต้องวัดอันนี้ต้องดึงเด้อนะ บ่วัดบ่ได้ ผมเข้าใจผิดต้องวัดแฮงเบิด มาเบิ่งนะตีเจอเบิ่งก่อน บอก ผู้เบิ่ง TikTok เห็น มันได้เบิ่ง เฮ้ยหาเอ้ย
ที่กันอยู่บ่กัน
อิหยัง อยู่ แต่ผักบุ้งนี่ย่านเด้อผักบุ้ง
เขาแก้วนี่นะ
มันเขาฟังเอาอันนี้มัน อันนี้ดีอยู่มันกันดีอยู่ แต่ว่า อัน
เดี๋ยวมันเฮ็ดเป็นสิ่งที่ได้พอนะผู้เฮ็ดอ่ะ อันนี้
มันจอมแพ้ไว้โพด น้ำขามฟังบ่ มันกันงัวลอยน้ำขามฟังบ่ มันกันงัวลอยน้ำขามฟังบ่ เรียนดีเลย เดี๋ยวเรียนแอคชั่นมันออก